สวัสดีครับ พบกับผม Ace Vaper อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพร้อมกับอีกผลงานหนึ่งของ oxva นั่นก็คือ Arbiter RTA 2 นี่สีสวยๆ ตัวนี้เขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นอะไรที่เล็กกว่าและเป็นก้าวกระโดดไปข้างหน้า ตัวนี้จะเป็นตัวย่อเป็น mini version ซึ่งพัฒนาขึ้นมาจาก Arbiter ตัวแรก เจ้า Arbiter 2 ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะรูลมเนี่ยแบบ top to bottom ก็คือรูลมอยู่ข้างบน แล้วก็ flow ลงมาแล้วก็มาช้อนไปจากข้างใต้ แล้วก็รูลมข้างใต้จะเป็น fan shape เป็นลักษณะแบบพัด ซึ่งตัวของ deck มันเองเนี่ยจะเป็นแบบ postless ลักษณะแบบนี้ทาง oxva เขาบอกว่าจะทำให้รีดกลิ่นได้ดีขึ้น นอกจากนั้นที่ช่วยมากๆเลยก็คือการกำจัดเรื่องของการรั่วซึม oxva Arbiter 2 RTA จะเป็นอย่างไรลงไป Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัว เดี๋ยวค่อยกลับขึ้นมาสรุปแบบ FaceTime ลงไปเลยครับ ช่วง Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ oxva Arbiter 2 RTA ตรงนี้จะมีสติกเกอร์เล็กๆ ติดมาว่าข้างในคือสีอะไร ตัวนี้เป็นสี rainbow ปกนี่น่าจะมีสีเดียวเลย sample ตรงนี้มีเฉพาะ <laughs> อันนี้เขาส่งมาให้เป็น sample ตรงนี้ก็จะเขียนโอ้โห 100% leak proof สามารถกันการรั่วได้ถึง 100% มาช่างกล้า อันนี้จะบอกถึงลักษณะของรูลมซึ่งเป็นลักษณะของพัด ฝั่งนี้ก็เขียน oxva ออกแบบโดยจัสตินไหล ด้านหลังตอนบนตรงนี้เล่าให้ฟังแล้วเมื่อตอนเปิดคลิป บอกว่าข้างในมีอะไรให้มาบ้าง ซึ่งตัวนี้เป็นอะตอม 26 มิล แต่ด้านล่างอ่ะแค่ 24.5 มิล เพราะฉะนั้นใครที่มี mod ที่กว้าง 24.5 มิลขึ้นไปวางได้ไม่ล้นขอบ นอกจากนี้ก็มี spare glass นะครับ มีแก้วสำรองมาให้ แต่ว่าตัวแก้วสำรองเนี่ยจุแค่ 3.5 มิล ตัวของมันเดิมเนี่ยจุ 5 มิล มีถุง accessory ให้มา 2 ถุง แล้วก็มีคู่มือ บอกให้เก็บให้ห่างมือเด็กและผู้เยาว์มีบาร์โค้ดบอกว่าสีอะไรแล้วก็มีให้ขูดเช็คว่าเป็นของแท้หรือเปล่า สไลด์ปุ๊บออกมา ก็กล่องสีดำพิมพ์คำว่า oxva เปิดมาก็จะเจอคู่มือมาเป็นเล่ม บอกขนาดมาคือเป็นอะตอม 26คูณ52 แต่ด้านล่างอ่ะอย่างที่บอกแล้วคือ 24.5 หนัก 77 กรัม จุ 5 มิลหรือ 3.5 มิล แล้วก็ถ้าเป็นตัว TPD จุ 2 มิล วัสดุทำจาก SS แก้ว แล้วก็พลาสติก PCTG อันนี้เป็นตัวของ TPD นะครับ ระเบิดมาให้ชมแล้วก็วิธีการบิวคอย วิธีการโมคอย วิธีการเติมน้ำยาปรับรูลม แล้วก็พวกข้อควรระวังต่างๆ ถัดมาก็จะเป็นใบรับประกัน สีเขาก็ดำแดง พวกข้อมูลต่างๆ ถุงนี้ก็เป็นใส่ยากันชื้น อย่ากินเข้าไปล่ะหนึ่งในสองถุงที่ว่าที่เขาให้มาก็จะมีสำลีกับมีคอย คอยก็ดูหน้าตาดีเลย แล้วก็นี่ก็คือสเปคของคอย ก็น่าจะข้างละ 0.4 สองข้างก็ออกมา 0.2 ประมาณนั้น แกน 3 6 รอบ อีกถุงหนึ่งก็จะมีO-ring มีน็อตสำรอง มีประแจ และที่ชอบมากคือตัวนี้ คือ drip tip ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น 810 แต่เราสามารถใส่ตัวนี้แปลงเป็น 510 ได้ก็เก็บไปใส่กับตัวอื่นได้เช่นกัน แล้วก็มาถึงพระเอก อันนี้ก็เป็นแก้วที่บอก 3.5 มิลเป็นทรงตรง ตัวที่เขาให้มาเป็น bubble แต่โหสีสวยมาก ถูกใจมาก ๆ เลยเป็น rainbow ที่ชอบมาก ด้านฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ของเขา ฝั่งนี้ก็เขียน oxva Arbiter Drip Tip ก็สวยเป็น White Ball แล้วก็เป็น Goon Style ข้างในก็จะเป็น O-ring และชอบนะ O-ring อันนี้เขาเป็นสีใส สีขาวขุ่นรูลมมี 2 ด้าน ปรับด้านหนึ่งอย่างไรอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเช่นกัน และตัวรูลมจะเป็นเฉียงลง เฉียงลงไป แทงเฉียงลงไป สวยแหละ ชมอยู่นั่นแหละ มีบากเล็กน้อยด้านล่าง เขียนว่า Arbiter 2 มี Serial Number แล้วก็มีชื่อผู้ออกแบบ โอ้โหแวววับขั้วยื่นมาพอสมควรโอเคเลย เปิดเติมน้ำยา บิดนิดเดียว quarter turn แล้วก็ใหญ่ รูเติมน้ำยาใหญ่ ฝั่งนี้ก็จะมีO-ring อยู่ ความหนืดกำลังพอดี อ่ะ มาชม deck กันดีกว่าปึ๊บ นี่ไงที่บอกว่าเป็นทรงรูปพัด งานสวยดีนะ นี่ก็ต้องใช้ประแจที่เขาให้มาเพื่อคลายน็อตเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน เพราะว่าเขาไม่บอก เพราะเป็น deck อย่างเงี้ยควรที่จะมีเครื่องช่วยในการตัดขาคอยอันนี้ไม่มีนะ แล้วไม่บอกเหมือนจะไม่บอกด้วยเดี๋ยวผมขอไปดูคู่มือก่อน ว่าขาคอยเนี่ยจะต้องยาวเท่าไหร่ถึงจะพอดี เนี่ย confirm เลยไม่มีบอกให้ถอดฐานนี่ถอดตัวนี้ออกมาเราถอดแล้ว แล้วก็บอกให้บิวคอยใส่ deck ใส่สำลีเอ้าแล้วไม่บอก ผมดูว่าคอยเขาขายาวด้วยแหละ ไปขันออกแล้ว นี่ แล้วจะบอกว่าข้อเสียไหมคือเอาเป็นว่าผมไม่ชอบดีกว่าที่เป็นเนี้ยเป็นน็อตหกเหลี่ยมเนี้ยเป็น grub screw เนี่ยเพราะว่าต้องใช้อันนี้ต้องใช้ประแจเฉพาะเวลาไปไหนมาไหนว่าเราจะโมคอยจะอะไรเนี่ยโอ้โหแบบมันหายากอะ่ะมันไม่เหมือนถ้าเป็นไขควงปากแบนหรือสี่แฉกแต่เห็นเขาว่า grub screw เนี่ยมันทนกว่ามันไม่รูดอ่ะเดี๋ยววางคอยดีกว่า นี่ก็คือคอยที่เขาให้มาสำลียังติดอยู่เลย นี่ก็คอยที่เขาให้มาครับ ก็ถือว่าดูดีนะ เดี๋ยวลองวางดูดีกว่า จะเห็นว่าฝั่งนี้จะมี peak insul ฝั่งนี้คือขั้วบวก ก็ต้องวางอย่างนี้บวกข้างหนึ่งลบข้างหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ตัดเอาแล้วทีนี้จะตัดแค่ไหนล่ะ มันลงไปแค่ไหนวะขามันลงไปแค่นี้เอง งั้นเราจะต้องตัดโอ้โหตัดเยอะเลยอ่ะ นี่ดีนะมีคอยลี่ เอามาลองวัดความหนาดูก็สัก 6 ได้ไหม ถ้า 6 ยังน่าจะยาวไปเลยอ่ะ 5 มิลจะอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าขามันลงมาแตะแค่นี้ตรงนี้เลยจริงๆ5 มิลอาจจะสั้นไปหรือเปล่า ลองสักเดี๋ยวผมลองดูก่อน อาจจะลองสัก 6 มิลก่อนแล้วค่อยตัดออก แต่ 6 มิลนี่ยาวไปแน่ๆ สรุปว่าผมจบที่ 4 มิลขานะ เพราะวางแล้วจะได้เข้าโค้งพอดีลมเข้ามาจากตรงนี้ แล้วมันจะมีนี่ ข้างล่างนี้ด้วย ดึงให้ดูชัดๆ เห็นไหมลมมันก็จะช้อนเข้ามาพอดี เพราะฉะนั้น 4 มิล เฮ้อโอ้เดี๋ยวไปใส่อีกข้างหนึ่งก่อน เราก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูข้างในนิดนึงตัวนี้มันจะสวิงตามได้อึ๊บนี่ตัวนี้ มันจะหมุนตาม เพราะว่าเวลาที่เราครอบลงไป ลองเห็นใช่ไหมครับ เนี่ยปึ๊บเข้าไป แล้วมันก็จะหมุนตามเพื่อให้รูลมมันพอดีลงมาเป่าที่คอย ลมมันก็จะโบลมาพอดีอ่ะเดี๋ยวเช็คค่าโอห์ม burn coil สักนิด matchy matchy ไหมอ่ะ 0.14 เลยเหรอ เดี๋ยวต้องลอง burn ดู อันนี้คือไม่ได้ space มันเลย <laughs> มันมี hot spot แน่ ถือว่าดีนะ hot spot น้อยมาก แล้วลวดเขาสวย เนี่ยที่เราต้องการให้มันแดงออกจากตรงกลาง เนี่ยก็ไม่มี hot spot โอเค เดี๋ยวตั้งรอให้คอยเย็นตัวจะได้ใส่สำลีครับ คอยเย็นตัวละสำลีก็ใช้ที่เขาให้มาผมดูว่าเนื้อโอเคนะ สอดเลย แล้วก็อ๋อ feed น้ำยาจะเข้าจากตรงนี้ เพราะฉะนั้นสำลีเนี่ยไม่ต้องลงให้แตะพื้น น้ำยามันบ่าเข้าไปเองก็ให้ลงเลยมันนิดเดียวพอ แมชชี่แมชชี่อีกแล้ว เด็กหล่น สำลีนี่ผมจะให้อยู่เลยขอบนอกมันนิดนึง แล้วก็สางคู่กันไปเลย แต่งนิดนึง เดี๋ยวลองค่อยๆลองวางดู ถ้ามันแน่นไปก็ค่อยๆสางออก แล้วก็ระวังอย่าให้มันไปกระจุก เนี่ยกำลังดีแล้ว แกน3นะ สางนิดหน่อย ระวังอย่าให้สำลีมาบังเกลียว แล้วก็ลงไปแค่นี้ ผมยังว่าเยอะไป ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา แค่นี้เลย กำลังสวย ถ้ามีข้างเหมือนกันก็แปลว่าต้องตัดอันนี้ออกอีกนิดนึง นี่ประมาณนี้เลยสำลี ใครชอบน้ำยาอะไรก็หยดพรายไปนิดนึง ผมชอบหยดอย่างนี้ก่อน เราจะได้รู้ด้วย สำลีดึงน้ำยาไหม เห็นว่านี่สำลีแอบสอบน้ำยาดึงน้ำยาขึ้นมาละ ดังนั้นเวลาเราเวฟเราก็ไม่ต้องกลัว กดล้างไปทีหนึ่ง คราวนี้เราจะรู้ละ ออกมากี่โอห์มกันแน่ ขึ้นมาอีกนิดนึง 0.18 ถือว่าโอเคนะ โอเค ครอบ เวลาจะถอดก็เนี่ยง่าย บีบปึ๊กอย่างนี้ ครอบลงไปเลย มันจะลงล็อกเอง เพราะว่าจากตรงเนี้ย อย่างที่บอก ปึ๊บ ไข หมุนเข้าไปให้แน่น เปิดฝา เติมน้ำยา เต็มแล้ว ปิดฝาได้ ก็นิดเดียว quarter turn 40 วัตต์อ่อนไปแน่ๆ 60 วัตต์ก็อาจจะน้อยไป แต่เดี๋ยวลองดูก่อน เปิดรูลมหมด 0.18 โอห์มที่ 60 วัตต์ Oxva Arbiter เรากลับขึ้นไปคุยแบบ FaceTime แบบเห็นหน้ากันครับ เป็นไงครับ เห็นกันแล้ว Up Close and Personal ใกล้ติดประชิดตัวกับ Arbiter 2 RTA คือตัวแรกรีวิวไปแล้ว มีหลายตัวหลายสีโอเกือบจะครบสีเลย เป็นอะไรที่แบบดีแล้วถัดมาเขาก็มี Arbiter Solo ตัวนี้ก็เป็นคอยคู่แต่แบบพอมองจริงๆ อยากจะลองเดี๋ยวต้องไปลองดูว่าถ้าใส่คอยเดียว แต่ว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับคอยคู่ แล้วตอนนี้ผม vape ที่ 55 วัตต์ 0.18 โอห์มนี่มัน 3.1 กว่าโวลต์เอง ลองดันไปสัก 3.7 โวลต์ที่ 80 วัตต์ นี่แล้วก็ให้ชมความ matchy matchy โอ้โห สีมันเข้ากันมากเลยแบบถูกใจมากๆตัวนี้ ก่อนจะลืมตัวนี้ Vapor Sure 2 มีนะครับ น่าจะมีครบสีด้วยนี่สีต่างๆ สีสวยๆ ทั้งนั้นเลย อ่ะ ลองมา vape กันที่ 80 วัตต์ เปิดรูลมสุดนี่เปิดสุดเลย แล้วรูลมมันเฉียงลงแล้วมันโอ้ มันโอเคอะเดี๋ยวลองฟังเสียงดู นี่ลวดเขาเลยนะ ลั่นดีใช้ได้เลย แล้วเดินน้ำยาก็ทัน เอ้า ไม่สะใจ หมอตัวนี้ดันได้100 วัตต์ 0.18 โอห์มที่100 วัตต์ เปิดรูลมสุด โอ้100 วัตต์ยังได้อยู่เลยแต่ว่าลดลงมาดีกว่า สัก 70 วัตต์ แล้วก็ปิดรูลมลงสักนิดหนึ่ง เปิดรูลมสักแค่นี้ ที่ 70 วัตต์ ได้อยู่ รีดกลิ่นได้ดี นิกมาเต็ม ทีนี้เดี๋ยวลดวัตต์ลงมาอีก สัก 55 วัตต์ แล้วเปิดรูลมสักนิดเดียว ลองดูซิว่ามันจะ restricted direct to lung ได้ไหม เปิดแค่นี้เลย ได้อยู่นะ อัดขึ้นไปสัก 60 วัตต์ ยังรูลมเล็กๆ เหมือนเมื่อสักครู่ วางสำลีอย่างที่ผมบอก vape ทียังไงก็ไม่มีแห้ง แล้วก็แน่นอนเรื่องที่เขาบอกว่าการรั่วเนี่ยยังไงมันก็ไม่รั่วเพราะว่ารูลมด้านนอกเนี่ยอยู่ข้างบน แล้วก็ลงมาตามนี้ แล้วก็ไปอยู่ข้างล่าง เพราะฉะนั้นจะคว่ำ จะวางจะเอียง ผมลองแล้ว ลองดูหลายๆแบบเลยวางคว่ำวางเอียง ไม่มีปัญหาเลย อย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้ลองคือยังไม่ได้ลองเอาขึ้นเครื่องบิน แต่ว่าถ้าขึ้นเครื่องบินแล้วก็ตั้งให้มันอยู่ทรงแบบนี้ตั้งทรงขึ้นเนี่ยผมว่าไม่รั่วไม่ซึมด้วยอันนี้เข้าท่าเลยใครสนใจก็ Vapor Sure 2 มีนะครับ ลองแวะเข้าไปชมได้ ยังไงรบกวนกดติดตามด้วยช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์แชร์คลิปนี้ออกไปแชร์ช่องนี้ออกไปถือว่าช่วยกันเข้ามาชมกันแล้วกดติดตามสักนิดนึงแล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วย จะได้ทราบว่า Ace Vaper มาอีกแล้วได้มาชมมาช่วยกันมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อยากให้เสนอตัวไหนสาระเรื่องอะไรแนะนำกันมาได้ครับช่วงหลังๆขอโทษจริงๆเพราะว่าเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็ยังภารกิจที่ยังต้องวิ่งเข้าวิ่งออกรัฐสภาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้เข้าไปตอบคำถามหรือเข้าไปกด love เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามเคลียร์เวลาแล้วก็เข้าไปตอบคำถามให้นะครับเช่นเคยครับท่านที่ยังสูบบุหรี่อยู่เลิกสูบบุหรี่นะครับการสูบบุหรี่ไม่มีอะไรดีเลยถ้าเลิกได้ก็ยินดีด้วยถ้าเลิกไม่ได้ลองหาตัวช่วยตัวช่วยหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยให้เลิกสูบบุหรี่ได้นั่นก็คือ Vaporizer ไม่ได้บอกว่า Vaporizer ปลอดภัย 100% แต่ปลอดภัยกว่าการสูบบุหรี่แน่นอนเลิกสูบบุหรี่วันนี้เลยนะครับทำเพื่อสุขภาพทำเพื่อตัวคุณเองและที่สำคัญทำเพื่อคนที่คุณรักการสูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ผม Ace Vaper กับ Arbiter 2 RTA ต้องขอลาไปก่อนโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ